ครับก็กลับสวัสดีสมาชิกแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโกชัยนะครับวันนี้ก็จะออกทัศนะมวยรักมวยชอบนะครับศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสที่ 19 กันยายน 2567 ถ่ายทอดสดทางช่องทู24 เวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับวันนี้ก็คัดทีเด็ดมาฝากแฟนหมัดแฟนมวยด้วยกัน 2 คู่เน้นๆนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอฝากสมาชิกแฟนหมัดแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับหากท่านใดสนใจมวยหูนะครับก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ 089 962 9439 นะครับก็มีทั้งรายวันและก็รายเดือนสำหรับทัศนะวันนี้ก็จัดให้2ตัวเช่นเคยนะครับก็มองไปคู่ที่3และก็คู่ที่4นะครับก็ไปว่ากันคู่ที่3นะครับคู่ที่3นี่ก็เป็นการชกกันระหว่างนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับพบกับเจนภพมราชภัฏจอมบึงนะครับพิกัดชกนี่135 ปอนด์นะครับสำหรับนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับซ้อมอยู่กับนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับอายุ 19 ปีน้ำหนักปล่อยๆนี่ 65-66 นะครับสูง 177 เซนติเมตรชกมาก็ประมาณ 60-70 ไฟต์นะครับฟอร์มหลังล่าสุดนี่ก็ ชนะน็อกยก 4 เพชรวังหินลูกพญาไก่พักดีนะครับที่รังสิตสำหรับคู่นี้ก็เคยชกกันมานะครับเคยชกกันมา1ครั้งนะครับก็เป็นทางด้านเจ้า เจนภพนะครับเคยชนะคะแนนมาวันนี้ก็มาแก้มือกันใหม่ในพิกัด 135 ปอนด์นะครับ ส่วนทางด้านเจนภพมราชภัฏจอมบึงนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซ้อมอยู่ที่มราชภัฏจอมบึงนะครับอายุ 20 ปีน้ำหนักปล่อยๆนี่ 66-67 กิโลนะครับสูง 175 เซนติเมตรชกมาก็ 70 ไฟต์ฟอร์มหลังล่าสุดนี่ก็ชนะน็อกยก 2 เพชรน้ำยืนสจารุวรรณนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยทางด้านนิเชาเนี่ยก็เป็นมวยเข่าประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องวงในไล่แขนกดตีดีนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวนะครับ3ไฟหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับส่วนทางด้านเจนภพนั้นก็เป็นมวยเข่าอาชีพดักเตะดักโต้นะครับวงในไล่แขนกดตีดีนะครับอีกอย่างนี้เคยชนะมาแล้ววันนี้ก็มาเปิดโอกาสให้กับทางด้านนิเชาแก้มือนะครับสำหรับคู่นี้ผมมองไปทางด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับไฟนี้นี่เด็กซ้อมดีซ้อมเยี่ยมมากๆเด็กตั้งใจซ้อมนะครับไฟนี้แก้มือได้แน่นอนนะครับเพราะว่าวงในเนี่ยผมมองว่าดีกว่าแข็งแรงกว่านะครับ แล้วก็ทีเด็ดตัวที่2นะครับก็มองไปคู่เอกของรายการนะครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัดเนี่ย130 ปอนด์นะครับเป็นการชกกันระหว่างเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับพบกับเพชรชลธารกออดิศักดิ์นะครับคู่นี้ก็เคยชกกันมานะครับเป็นทางด้านนี้เพชรนิรันดร์เนี่ยเคยชนะมานะครับวันนี้ก็เปิดโอกาสให้กับเพชรชลธารเนี่ยแก้มือนะครับ ทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดสารคามนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบรันสารคามอายุ30ปีน้ำหนักปล่อยๆ 63-64 สูง 168 เซนติเมตรชกมาก็100กว่าครั้งนะครับฟอร์มหลังละ ไฟล่าสุดนี่ก็แพ้น็อกยก4ปฏิหารพอหลักบุญมาที่ราชดำเนินนะครับส่วนทางด้านเพชรชลธารกอดิศักดิ์เนี่ยก็เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกอดิศักดิ์นะครับอายุ20ปีน้ำหนักปล่อยๆ 55-56 สูง 170 เซนติเมตรนะครับไฟล่าสุดนี่ก็แพ้คะแนนให้กับโอเล่ ลักไกเดชานะครับที่รังสิต สำหรับคู่นี้นะครับเจ้าเพชรนิรันดร์นั้นก็เคยชนะมานะครับเป็นมวยเข่าจังหวะฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวนะครับกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยเก๋าเกมส่วนทางด้านเพชรชลธารนั้นก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือเตะขาต่อยหมัดนะครับเป็นมวยที่บู๊นะครับกล้าแลกกล้าสวนขยันเดินขยันออกอาวุธนะครับสำหรับคู่นี้ต้นๆคู่ขี้สูสีเบียดไปเบียดมานะครับสำหรับทัศนะคู่นี้ออกชอบไปทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับมวยเคยชนะมาแล้วก็ไฟนี้ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมมีหน้าเสือเนี่ยมาดันสู้ดันเล่นนะครับวงในเก๋ากว่านะครับได้ทั้งนอกได้ทั้งในนะครับกระดูกการผ่านมวยเก๋าเกมนะครับหลักเหลี่ยมเชิงดีไฟนี้ก็ซ้อมดีนะครับไฟนี้ซ้อมดีมากๆแล้วก็สำหรับมวยหน้าเล่นนะครับมวยหน้าเล่นตัวเดียวเน้นๆนะครับก็จัดไปทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับ